ภรรยาทำอาชีพขายผลไม้สดตามตลาดแล้วก็ขายส่งด้วยครับ คือผมเนี่ยไปจับได้ว่าภรรยาคุยกับผู้ชายหนุ่มหล่อคนหนึ่งเลยนะคะเป็นลูกค้าประจำทีนี้เนี่ยฝ่ายชายคุณหมอคะไปเลื่อนดูข้อความเก่าเห็นข้อความหนึ่งเขาชวนภรรยาของผมเนี่ยไปกินทุเรียนที่ห้องของเขาด้วยโดยภรรยาผมเนี่ยก็ไปนะครับภรรยายังชมอีกว่าทุเรียนที่ห้องหวานมากแบบนี้มันผิดปกติไหมผมควรจะคิดมากไหมครับหรือว่าเขาแอบไปมีอะไรกันไหมผมถามแฟนแฟนก็บอกว่าไปกินทุเรียนจริงๆไม่มีอะไรผมกับภรรยาเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงจะเชื่อแฟนดีไหมคุณหมอคุณพิธีกรว่ายังไงครับนี่
อันนี้จริงๆต้องดูพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา
อืม
มี นอกมีในหรือว่าไปกินทุเรียนจริงๆแต่คำทุเรียนนั้นเป็นแสลงนะคะคำทุเรียนเป็นแสลงเนื่องจากว่าตัวทุเรียนเนี่ยสีเหลืองๆก็เหมือนกับการไป
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มีเพศสัมพันธ์ทางปากแล้วก็กินน้ำอสุจิอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการแสลงอย่างนี้ด้วยดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
จะเกิดอะไรนี่ก็ต้องดูพฤติกรรมแวดล้อมนะคะหรือว่าจริงๆเราเชื่อแฟนเราแค่ไหนนะคะอันนี้ก็ฟังแล้ว
อืม
คุณเริ่มคลางแคลงใจเนาะคลอนแคลนในสัมพันธ์อันนี้ต้องคุยกันแหละค่ะนะคะต้องคุยกันแล้วก็อย่าให้ระแวงค่ะเนาะถ้าเราต้องอยู่ด้วยกันด้วยความระแวงก็อย่าอยู่ด้วยกันนะคะตอนนี้เราจะเจอข่าวหน้าหนึ่งเยอะแยะเลยนะคะการหวาดระแวงซึ่งกันและกันแล้วก็ลงเอยด้วยการความรุนแรงนะคะหลายๆรายทีเดียวนะคะดังนั้นสรุปสงสัยถามเลยค่ะสงสัยตรวจสอบเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ถามคู่กรณีบางคนถามเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รู้จักอีกฝ่ายก็ไปถามเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเป็นลูกผู้ชายคุยกันนะคะ
<chuckles> ค่ะ
รักคืออะไร